ไปหาเครื่องอื่น โอ้โห แล้วเปิดวาร์ปแบบนี้ ไปหาเครื่องอื่น นี่ไง เกมนี้จะแพ้ก็เพราะอย่างนี้แหละ What? ฮะ โอ้โหฆาตกรกูจะชัดเลยเนี่ยทีมฆาตกรไหมเนี่ย
Target locked.
จริงจังไหมเนี่ย โดนไปหนึ่งที
Fuck this shit, I'm out.
ฟึบฟับสวยฮะเอามานี่เลย ปุนปูนจิกจักดีไหม เพื่อนปูนปูนจิกจักปูนปูนจิกจักเร็ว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 ขึ้นขึ้นขึ้น เอ้ยหนวดมาแล้วปูนปูนจิกจักจิกจักจิกจัก ดีไม่โดนหนวดตบปูนปูนจิกจักจิกจัก รอดไหมเนี่ยปูนปูนจิกจัก สุดสายตื้อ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 ปูนปูนจิกจักจิกจักตามมาด้วยใช่ไหมเนี่ยน้อง โอ้โหสุดสายปลายทางแล้วฮะอย่างนี้หมึกตามมาไม่ทันแน่นอนยกเว้นมันจะวาร์ปดัก โอ้โหวิ่งหายเลยฮะ โอ้โห หลังประตูอีกแล้วนะไอจุดนะ มากันเต็มไปหมดเลยนะจุดนี้ เอาเลยฮะลุมดึงแล้วใช้ perk อมตะเครื่องเหลือ3เครื่องนะฮะถ้าไม่หมอรอดไปได้เนี่ยไม่วับคุณแน่นอน ตีลม โอ้โดนนาอิฟฮะโอ้โห เรานาอิฟนี่แหละไม่รู้จะเอาใครแล้วฮะไม่หาใครไม่เจอเลย โดนลม ตีทันทีแต่ไม่โดนเนี่ยเอ้าโดนอะไรอ่ะ เอ้าโดนอะไรก็ไม่รู้ เออ เอานาอิฟตัวเดิมเลยแหละ เอ้าเมื่อกี้โดนอะไรวะ กูยังรู้วะ เอ้ามาจากไหนเนี่ยโอ้โหแม่งเอานกมาบัง อะไรอ่ะ มีวาร์ปใหญ่ตรงนั้นด้วยฮะ กูว่านะ ต้องเอาตัวนี้แล้ววะ นาอิฟล้มไปนะฮะ อะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนตัวอีกแล้วฮะไม่ได้ตัวเดิม เอ้า เอ้า What นกมีกี่ตัวก็ไม่รู้ อย่างที่แน่คือ วุ่นวายชิบหายเลยชีวิตนี้ โอ้ แม่งตัวเดียวทำให้กูหัวปั่นขนาดนี้เลยเหรอฮะแม่หมอเนี่ย เออ เออ มันเป็นอะไรวะวันนี้ฮะด่านนะ โดนนั่งกันคนละทีไม่มีใครตายสักที โดนลมฮะ เออมี perk อีกนักเต้นหญิงโดนซ้ำไป ตอนนี้บวกเลย ถ้าแม่งเปิดวาร์ปหายไปอีกนะ จะไม่ได้ใครเลยไม่ได้คนเดียว นักเต้นหญิงลมนะฮะ เอ้า โอ้ยอะไรของกู ทำอะไร ผมทำอะไร ผมทำอะไรของผมครับ เอาแล้วแม่งหายไปไหนเนี่ย What the fuck ไปไงอ่ะ โอ้โหมีแค่หน้าต่างเดียวเหรอที่ไปได้อ่ะ แล้วแม่งไปสุดขอบโลกตรงนู้นอ่ะ กูจะตามไปยังไง เออ สวย ดี ดี นานนะกว่าจะทำอะไรเสร็จอ่ะหน้าต่างแม่งขังกูอีก โอ้ ท่ออยู่ห้องน้ำตรงนี้ขอบแมปฝั่งไหนไม่รู้ อยู่นี่กันหมดแหละ โดนลมฮะ สวย นกไม่มี ฝั่งนู้นเป็นคนปั่นเครื่องไหมเนี่ย ยังฮะ มานี่ ยังไม่ตายนะฮะจุดนี้ คนที่จะตายเนี่ยกู โดนลมครับผม เยอะนะ สวย เชื่ออะไรวะเนี่ย แม่งช่วยเก่งจริงเลยเนี่ย คือวาร์ปแม่งอันเดียวเปลี่ยนชีวิตเลยฮะถ้ามันจะเป็นงานขนาดนี้แม่งเล่นด้วยกันแบบ แน่นอน เอาแล้วผู้ถูกทิ้งพอออกมาเองตายฮะไอ้นี่ไอ้หมอนี่ตาย สุดว่ะ
<laughs> No, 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 no.
อ้าว โดนตีวับทิ้งทำยังไงดี
<laughs>
ตัวแสบเลยใช่ไหมเนี่ย ตัวแสบเลยนะตัวเนี้ย ยังไงดีอ่ะ บาทหลวงก็ไม่ช่วยหรอกแต่กูตีไม่โดนเองอันนี้ ฮะ สวยฮะก็ยังวิ่งวนตรงนี้อยู่ ลมทะลุโต๊ะฮะถ้าไม่มีลมนี่กูจับไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ใจร้อนใจร้อน ตีไม่ถึงฮะ โดนไปหนึ่งที ยังไงดี เรียบร้อยฮะโดนแม่หมอคนเดิม แดนเซอร์ 1 0 ตีลมไป เรียบร้อยฮะมึงซ่ามากเลยนะฮะผมขึ้นแล้วผมนายยิบวิ่งมา ใครเล่นฮันแล้วมาเจออยากเจออย่างงี้ผมจัดให้นะ จะรู้เลย <laughs> ว่าแม่งเป็นยังไง ยังลุกขึ้นมาได้อยู่ลุกเองด้วยฮะเนี่ย ลุกเองด้วยนะ เกมนี้กูอยากเก็บสี่ว่ะ เกมนี้อยากเก็บสี่มากๆเลยว่ะ ทำไงดี นายยิบอยู่ไหน โอ้กูเจอละ ขอแค่กูเจอ อย่าหวังว่าจะรอด ขอแค่เจอ ไม่โดน ยอดว่ะวันนี้ ไม้มันเยอะมากๆเลยว่าไหม สวยฮะ body block โดนบังไปเด็ดเจ็บฮะหนึ่งที นักเต้นลุกมาได้แล้วนะฮะ ลุกต่อหน้าผมเลย มา ไม่มีอะไรให้เล่นแล้ว ถุงมือก็หมด โป๊ะ รอล้มเลยฮะ พับไม้ใส่หน้าไหมพับไม่โดนเพื่อน มอบ เก้าอี้มีไหมเนี่ย